สวัสดีค่ะคุณผู้ชมทุกท่านที่ติดตามรับชมข่าวท้องถิ่นศรีสะเกษทั้งในเขตอำเภอเมืองศรีสะเกษและกันทรลักษ์และคุณผู้ชมสามารถติดตามรับชมได้ทางช่อง 45 CZ New ภาคอีสาน HD จานดาวเทียม IPM หรือจานสีส้มข่าวท้องถิ่นประจำวันนี้พบกับดิฉัน Lakkhana Kongkaew ค่ะโรงเรียนอนุบาลศรีสะเกษค่ะจัดกิจกรรม Big Cleaning เตรียมพร้อมเปิดเทอม 14 มิถุนายนนี้ย้ำขอผู้ปกครองมั่นใจในมาตรการการป้องกันโรคโควิด -19 ของโรงเรียนค่ะ เมื่อเวลา 9 นาฬิกาของวันที่ 11 มิถุนายน 2564 ค่ะที่เวทีพูนดินโรงเรียนอนุบาลศรีสะเกษอำเภอเมืองจังหวัดศรีสะเกษนายธเนศ เครือรัตน์ประธานกรรมการสถานศึกษาโรงเรียนอนุบาลศรีสะเกษพร้อมด้วยนายสุรชาติทรศรีผู้อำนวยการโรงเรียนอนุบาลศรีสะเกษได้นำคณะครูบุคลากรทำความสะอาดโรงเรียน Big Cleaning เตรียมพร้อมเปิดภาคเรียนในวันจันทร์ที่ 14 มิถุนายนเพื่อเป็นการป้องกันการแพร่ระบาดของเชื้อไวรัสโควิด -19 โดยได้รับความร่วมมือจากเทศบาลเมืองศรีสะเกษในการนำรถดับเพลิงมาอำนวยความสะดวกในการล้างทำความสะอาดโรงเรียนนายธเนศ เครือรัตน์ประธานกรรมการสถานศึกษาโรงเรียนอนุบาลศรีสะเกษกล่าวค่ะว่า กระทรวงศึกษาธิการโดยสพท.ได้กำหนดให้โรงเรียนเปิดภาคเรียนที่ 1 ในปีการศึกษา 2564 ในวันที่ 14 มิถุนายน 2564 นี้เพื่อเป็นการเตรียมความพร้อมในการที่จะป้องกันและเฝ้าระวังการแพร่ระบาดของเชื้อไวรัสโคโรนา 2019 หรือโควิด -19 โรงเรียนอนุบาลศรีสะเกษจึงมีการจัดกิจกรรม Big Cleaning ทำการฉีดน้ำกวาดทำความสะอาดพร้อมพ่นยาฆ่าเชื้อทุกจุดในโรงเรียนเพื่อเป็นความมั่นใจให้กับผู้ปกครองที่นำบุตรหลานมาเรียนในช่วงเปิดภาคเรียนปกติและทางโรงเรียนได้มีมาตรการในการเฝ้าระวังและป้องกันการแพร่ระบาดของเชื้อไวรัสโควิด -19 อย่างเข้มงวดหากบุคคลใดจะเข้ามาในโรงเรียนจะต้องผ่านจุดคัดกรองตรวจวัดอุณหภูมิร่างกายสวมใส่หน้ากากอนามัยล้างมือด้วยเจลแอลกอฮอล์และปฏิบัติตามกฎของโรงเรียนอย่างเคร่งครัดขอผู้ปกครองมั่นใจในมาตรการการป้องกันโรคโควิด -19 ของโรงเรียนด้านนายสุรชาติทรศรีผู้อำนวยการโรงเรียนอนุบาลศรีสะเกษกล่าวว่าทางโรงเรียนอนุบาลศรีสะเกษจะมีการเปิดเรียนในวันที่ 14 มิถุนายนนี้ด้วยความพร้อมและมาตรการต่างๆที่ทางโรงเรียนได้กำหนดขึ้นมาเพื่อที่จะให้ความปลอดภัยและความเชื่อมั่นกับเด็กนักเรียนที่จะมาเรียนและผู้ปกครองที่จะส่งบุตรหลานมาเรียนในวันจันทร์ที่ 14 มิถุนายนจะเป็นวันแรกในการเปิดเรียนทางโรงเรียนจะขอความอนุเคราะห์แจ้งไปยังผู้ปกครองให้ทราบว่า ทางโรงเรียนจะเปิดให้เด็กมาเรียนโดยการสลับกันมาเรียน วันแรกอาจจะเป็นนักเรียนชายและวันต่อไปจะเป็นนักเรียนหญิง ขอประมาณ 2 สัปดาห์ไปจนถึงวันที่ 1 กรกฎาคม เพื่อดูสถานการณ์การแพร่ระบาดของโรคโควิด-19 ซึ่งนักเรียนที่เดินทางมาเรียนจะต้องสวมใส่หน้ากากอนามัยตลอดเวลา และปฏิบัติตามกฎของกระทรวงสาธารณสุขอย่างเคร่งครัด และสำหรับนักเรียนชั้นอนุบาลปีที่ 1 ทั้ง 5 ห้อง จะเปิดเรียนในวันที่ 1 กรกฎาคม 2564 โดยสลับวันมาเรียน เริ่มต้นที่นักเรียนชายเริ่มเรียนเวลา 8 นาฬิกาถึง 12 นาฬิกา นักเรียนรับประทานอาหารกลางวันที่โรงเรียน แปรงฟันล้างหน้าทาแป้งเรียบร้อย เก็บกระเป๋าการบ้านแบบฝึกต่างๆ รอผู้ปกครองมารับกลับบ้าน งดการนอนพัก ส่วนนักเรียนชั้นอนุบาลปีที่ 2-3 ทั้ง 20 ห้อง จะเปิดเรียนในวันที่ 14 มิถุนายน 2564 เป็นเวลา 2 สัปดาห์ โดยสลับวันมาเรียนเริ่มต้นที่นักเรียนชาย เริ่มเรียนเวลา 8 นาฬิกาถึง 12 นาฬิกา นักเรียนรับประทานอาหารกลางวันที่โรงเรียน แปรงฟันล้างหน้า ทาแป้งเรียบร้อย เก็บกระเป๋าการบ้านแบบฝึกต่างๆ รอผู้ปกครองมารับกลับบ้าน งดการนอนพัก เรียนเต็มรูปแบบวันที่ 1 กรกฎาคม 2564 ซึ่งทางโรงเรียนยืนยันจะเปิดทำการเรียนการสอนวันที่ 14 มิถุนายน 2564 อย่างแน่นอนค่ะ